อันนี้นะครับจากบ้านสร้างนะครับ สามารถออกไปอำเภอบ้านนาได้นะครับ โดยระยะทางอยู่ที่ สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ และก็ไป ตัวจังหวัดนครนายกอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ สะพานที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ เส้นทางนี้นะครับมาจากจังหวัดนครนายกนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำปราจีนมาก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นตลาดสดนะครับ แล้วก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขนะครับ เลี้ยวขวานะครับ จะสามารถไปที่ว่าการอำเภอบ้านสร้างได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ ไปทางด้านจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ออกไป ทางอำเภอพนมสารคามได้ครับ นี่เลี้ยวซ้ายนะครับ เจอปั๊มปตทนะครับภายในปั๊มปตทนะครับ ก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็จะมี ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ของธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ส่วนตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสินนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ แต่รอการติดตั้งอยู่นะครับ ภายในปั๊มปตทนะครับ จะมีคิว รถตู้นะครับ ที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ พอถึงสามแยกนะครับ ถ้าตรงไปจะไปจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แต่นี้เราเลี้ยวขวาเข้า ถนน หมายเลข สามสองเก้าสาม นะครับ ตรงมุมสามแยกนี้ก็จะเป็น ธนาคารธกสนะครับ ซึ่งห่างจากพื้นที่นำเสนอประมาณ สองร้อย เมตรครับ ซ้ายมือของทุกท่านนี้ทำเป็นโซนดิวตี้ฟรีนะครับ สินค้าปลอดภาษี เช่น รถยนต์เครื่องจักร พืชผลทางการเกษตร เพื่อรองรับการเปิดเสรีการค้าบริการภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ โครงการนี้นะครับจะเริ่มโครงการปลูกสร้างนะครับ ประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตรงโซน ดิวตี้ฟรีนี้นะครับ มีระยะห่างจากพื้นที่นำเสนอประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็น โครงการ เอฟ แซด Plaza เป็นห้างขนาดใหญ่มีสินค้ารูปแบบของสินค้าครบวงจรนะครับ มีเวทีถ่ายทอดมวยช่อง สิบเอ็ด นะครับ โครงการนี้จะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่ง เอฟ แซด Plaza นี้นะครับ ห่างจากพื้นที่นำเสนอก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ข้างๆอาคารพื้นที่นำเสนอนี้นะครับ ก็จะพัฒนาเป็น ที่จอดรถนะครับ ซึ่งจะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ